แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ 다음 중 베트남 음식이 아닌 것은 무엇입니까 เริ่มต้นที่ไหนคะ อึนๆเหมือนเดิมใช่ไหม ก็ถามว่าสิ่งที่ไม่ใช่อาหารเวียดนามนะคะ คืออะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประโยคมันดูเหมือนจะยาวศัพท์เยอะมากๆเลยนะคะ มันเป็นการอธิบายอาหารนะ แต่ว่าเขาถามแค่ว่าอะไรที่ไม่ใช่อาหารเวียดนาม ทุกคนก็สามารถใช้ความรู้ส่วนตัวบางส่วนในการตอบได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดโอเคเราจะลองอ่านดูใช่ไหม เราจะโฟกัสไปที่ประโยคที่มีชื่ออาหารนะคะ ชื่ออาหารว่าอันไหนเป็นอาหารเวียดนามเนอะ อ่ะ เริ่มกันที่อันแรกเลย 베트남에는 쌀이 많이 납니다 นะคะ เขาบอกว่าที่ประเทศเวียดนามเนี่ยมันมีข้าวสารนะคะ เกิดขึ้นมากก็คือนิยมปลูกข้าวสารกันเอง 그래서 쌀을 이용한 음식이นะคะ 음식이อาหารนะคะ ที่ใช้ข้าวสารนะคะ เป็นส่วนประกอบก็많습니다. 그 중에서 볶음밥이나 쌀로 만든 쌀국수가 유명하지요นะคะ เขาบอกว่าในนะคะ ชุงแปลว่าในก็คือในบรรดาอาหารเวียดนามที่กล่าวมานะคะ มันมีอะไรเอ่ยที่มีชื่อเสียงข้าวผัดนะคะ อร่อยอะไรเงี้ยเนาะ หรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นทำจากข้าวนะคะ เขาเรียกไส้กุกซู ไส้กุกซู มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นข้าวนะคะ ทำจากข้าว ทำจากข้าวสารอะไรเนี่ย นะคะ เขาบอกว่ามันมีชื่อเสียงนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ใช่แล้วใช่ไหม อันนี้ใช่แล้วค่ะ นะคะ 쌀국수는 베트남 말로 포, 포라고 부르는데นะคะ บอกว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวเส้นข้าวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นข้าวใช่ไหม เส้นที่ทำจากข้าวเนี่ยมันเรียกเป็นภาษาหรือเป็นคำเวียดนามว่าโพนะคะ หรือภาษาไทยน่าจะเรียกว่าเฝอนะ เฝอนะคะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะคะ 베트남 사람들뿐만 아니라 อันนี้อาจจะเป็นไวยากรณ์ที่ไม่เจอบ่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ชีวิตจริงใช้เยอะนะ ก็คือว่าไม่เพียงแต่คนเวียดนามนะคะ 한국 사람들도 좋아하는 음식입니다 นะคะ ไม่เพียงแค่เป็นคนเวียดนามอย่างเดียวนะ ก็เป็นอะไรคะ เป็นอาหารใช่ไหม เป็นอาหารที่คนเกาหลีนะคะ ก็ชอบด้วยเช่นกันนะคะ
얇은 종이처럼 생긴 것에 여러 가지 야채와 고기를 넣어서 นะคะ อันนี้ อ เนี่ยมาจาก อซอ นะ แปลว่าแล้วนะคะ เราแปลด้านหน้าก่อนนะ ก็คือเราใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ผักหลากหลายชนิดนะคะ ในสิ่งที่มันอะไรคะ
บางๆนะคะ ที่มัน ที่มันลักษณะบางๆเหมือนกระดาษนะคะ บางเหมือนกระดาษเลย ทุกคนนึกออกไหม มันจะเป็นแบบแผ่นสีขาวๆอะค่ะ ที่เอาไว้ใส่เนื้อสัตว์ใส่ผัก คล้ายๆแบบแหนมเนืองปะ ที่เอามากินเป็นคำๆนะคะ อันนั้นน่ะ เขาบอกว่า 한국의 김밥처럼 ได้คำตอบแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูเกาหลีนะ ก็คือคิมปับ ตรงกับข้อหนึ่งนะคะ ไม่ต้องอ่านหมดก็ได้ ถ้าพวกชื่อเมนูอะไรพวกนี้นะคะ เขาบอก한국의 김밥처럼 말아 먹는 음식이 있는데นะคะ ก็คือมีอาหารนะคะที่มันม้วนนะคะ ม้วนๆกินเหมือนกับคิมปับเหมือนกันนะคะ ก็ไอ ไออัน อันที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ 이 얇은 종이처럼 생긴 것นะคะ เขาก็เริ่มว่าสิ่งที่อะไรคะ มันเป็นแผ่นบางๆเหมือนกระดาษเนี่ยนะคะ 쌀로 만듭니다 มันก็ทำจากข้าวเหมือนกันนะคะ 한국에서는 이 음식을นะคะ 월남쌈นะคะ เขาบอกว่าที่เกาหลีนะ ที่เกาหลีนะคะ ที่เกาหลีเนี่ยเรียกอาหารชนิดนี้ว่า 월남쌈นะคะ 월남쌈이라고 부릅니다. 베트남 음식은นะคะ อาหารเวียดนามเนี่ย 한국 사람들의 입맛에도 맞아서นะคะ เจอซอตัดก่อน 입맛นะคะ ถ้าใครยังไม่ท่องลองท่องนิดนึงเนอะ มันแปลว่าถูกปากนะคะ 입맛 맞다นะคะ 입맛에 맞다 แปลว่าถูกปากนะคะ อาหารเวียดนามเนี่ยมันก็ถูกปากของคนเกาหลีด้วยนะ 베트남 음식을 좋아하는 한국 사람들이 점점 많아지고 있습니다. 고 있 แปลว่าอะไรคะ กำลัง เขาก็บอกว่าอาหารเวียดนามเนี่ยเพราะว่ามันถูกปากคนเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกาหลีใช่ไหมที่ชอบอาหารเวียดนามเนี่ยมันก็ค่อยๆมากขึ้นนะคะ จริงๆเราอ่านมาประมาณครึ่งเรื่องเราก็รู้แล้วว่า เอ่อ วอลนัมซัมก็เป็น อ่ะ ไอ เป็นแผ่นบางๆเหมือนกระดาษอะค่ะ ที่เอาไว้ห่อผักห่ออะไรแล้วก็ม้วนๆๆกิน อันนี้นะคะ ก็เป็นอาหารเวียดนามเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจะมีอย่างเดียวคือคิมปับนะคะ เอ่อ ซึ่งเป็นอาหารของเกาหลีต่อไปนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ 이 사람은 오늘 어디에 가려고 합니까? แปลว่าคนนี้นะคะ เขาจะไปที่ไหนในวันนี้เนอะ เราก็ต้องอ่านว่าอันไหนเป็นสิ่งที่เขาจะทำในวันนี้นะคะ 저는 어제นะคะ ถ้าบอก 어제 แสดงว่าเป็นเรื่องเมื่อวานละ 어제 베트남 친구와 같이 베트남 식당에 가서นะคะ เจอซอตัดก่อน แปลด้านหน้าแปลว่าเขาไปอะไรคะ ไปร้านอาหาร 베트남 식당 ไปร้านอาหารเวียดนามนะคะ กับเพื่อนมานะคะ 쌀국수를 먹었습니다นะคะ 쌀 ก็แปลว่าข้าวสารจากข้อที่แล้วใช่ไหม มันแปลว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นที่ทำจากข้าวนะคะ อาจูมาชินะคะ บาชิซอสซึมนิดา ก็เป็นเรื่องเมื่อวานนะคะ ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนมาอร่อยมากเลย คือแต่ซอโอนึลนะคะ อ่ะ เรื่องที่น่าจะเป็นคำตอบมันอยู่แถวเนี้ยแหละค่ะ เพราะมันเริ่มต้นวันนี้ใช่ไหม โจทย์ถามวันนี้นะคะ 오늘은 제가 베트남 친구에게นะคะ 한국 음식을 소개하려고 합니다นะคะ เขาเนี่ยจะแนะนำอาหารเกาหลีนะคะ ให้กับเพื่อนเวียดนามบ้างนะคะ 한국 식당에 가서นะคะ ก็จะไปที่ร้านอาหารเกาหลีแล้วก็อะไรคะ 불고기와 냉면을 먹으려고 합니다นะคะ วางแผนกันว่าจะไปที่ร้านอาหารเกาหลีแล้วก็จะกินเนื้อย่างและก๋วยเตี๋ยวเย็น เพราะฉะนั้นที่ที่เขาจะไปนะคะ ก็คือฮันกุกชิกตังนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ 한국 돈에 대한 설명으로 맞지 않는 것을 고르십시오 ให้เราเลือกสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่เป็นคำอธิบายนะคะ เกี่ยวกับเงินในเรื่องนี้นะคะ ข้อนี้ก็ไม่ยากค่ะ ลองมาอ่านด้วยกัน 한국의 돈은 นะคะ ก็คืออะไรคะ เงินของเกาหลีนะคะ ก็คือเงินวอนนะคะ วอน입니다 한국 돈은 นะคะ เงินเกาหลีเนี่ยมีอะไรบ้างคะ สิบ ห้าสิบ ร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ห้าพัน แล้วก็หมื่นหนึ่งนะคะ วอนจารีนะคะ ก็คือมูลค่าเนี่ยมันจะแบ่งตามนี้นะคะ แล้วก็ สิบ ห้าสิบ ร้อย ห้าร้อย นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นอะไรคะ มูลค่ามันเล็กลงมาหน่อยใช่ไหม อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ทงจอน ทงจอนเป็นธนบัตร เอ้ย ขอโทษค่ะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญเนี่ยมันจะเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมูลค่าเยอะๆใช่ไหม หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น เนี่ย เขาก็จะทำเป็นกระดาษนะคะ ก็คือเป็นธนบัตรที่ทำจากกระดาษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่ไม่ถูกต้องคืออะไรคะ เหรียญนะคะ มูลค่า ห้าพัน วอน เอ่อ อันนี้น่าจะสูงไปนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างใช้ยากหน่อย อันนี้เนี่ยเขาทำเป็นธนบัตรในประโยคสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จะเป็นข้อที่สี่ค่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ 몽골에서 보통 누가 아기를 안고 다닙니까? อันนี้ต้องเริ่มแปลตรงไหนคะ ในประเทศมองโกนะคะ ใครปกติแล้วนะคะ ใครจะเป็นคน ใครจะอะไรคะ ใครจะกอดเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็เดินทางเหมือนอุ้มเด็กอะแหละนะคะ โจทย์เขาถามว่าปกติแล้วในประเทศมองโกนะคะ ใครเป็นคนที่อุ้มเด็กแล้วก็เดินทางนะคะ อุ้มไปอุ้มมานะคะ 저는 몽골 사람입니다 ก็คือฉันเป็นคนมองโกนะคะ 삼 년 전 สามปีก่อนนะคะ 처음 한국에 왔을 때นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย มาเกาหลีครั้งแรกนะคะ สามปีก่อน 지하철에서 ในรถไฟฟ้านะ 한 한국 가족 แปลว่าอะไรคะ ครอบครัวเกาหลีใช่ไหม หนึ่งครอบครัวนะคะ เขาก็โพโกเห็นนะคะ เห็นพอดี และอาจูโนลัสซึมนิดา ตกใจมากนะคะ พูบู เป็นคู่สามีภรรยานะ พูบู แปลว่าคู่สามีภรรยานะคะ ในนี้อาจจะเขียนสั้นไปนิดนึง พูบูกาอากิรุเทริโกนะคะ ก็คือคู่สามีภรรยาเนี่ยพาเด็กมาด้วยนะคะ แล้วก็มาอะไรคะ โดยสารรถไฟฟ้าเนอะ 탔는데 엄마가 아기를 안고 있었습니다 ใครเป็นคนกอดเด็กอยู่คะ หรืออุ้มเด็กไว้ คุณแม่ใช่ไหมคะ 엄마가 아기를 안고 있었습니다 ตัวคุณแม่เนี่ยอุ้มเด็กอยู่ 저는 그것이 아주 이상했습니다 นะคะ เขาบอกว่าฉันเนี่ยนะคะ กับสิ่งนี้เนี่ยเขารู้สึกประหลาดมากเลย 이상해 이상해요นะคะ ประหลาด 이상하다นะคะ 몽골에서는 อ่ะ เขาก็เริ่มละ ตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นเรื่องที่น่าจะมีคำตอบอยู่ตรงนี้เนอะ ที่ มองโกนะคะ 보통 아빠가 아기를 นะคะ 아빠คืออะไรเอ่ย คุณพ่อใช่ไหมคะ พ่อนะคะ 아빠가 아기를 안고นะคะ พ่อเนี่ยจะกอดเด็กหรืออุ้มเด็กไว้นะคะ แล้วก็เดินทางนะคะ 기 때문에 เพราะว่าปกติในมองโกนะคะ คุณพ่อจะเป็นคนที่กอดหรืออุ้มเด็ก แล้วก็ในการเดินทางนะคะ เดินไปเดินทางมา เดินทางไปมา 우리나라에서는 볼 수 없는 모양 นะคะ 모습이었습니다 อันนี้นะคะเป็นท่าทางหรือเป็นพฤติกรรมนะคะที่น่าจะเอ่อไม่สามารถที่จะดูได้ แต่ถ้าเกิดแปลเป็นไทยอีกทีนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะเห็นได้พบเจอได้ในประเทศของเรา ซึ่งเป็นประเทศมองโกนะคะ ข้อนี้เนี่ยเขาก็ถามว่าปกติใครเป็นคนอุ้มเด็กคะ ก็ต้องเป็นคุณพ่อใช่ไหมในมองโกนะคะ ในที่เกาหลีอาจจะเป็นใครก็ได้เนอะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยได้หมด แต่ที่มองโกเนี่ยปกติจะเป็นหน้าที่พ่อนะคะ